สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังดูอยู่คลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนที่ไหนนะครับ ก็นี่นะครับ วันนี้นะครับก็คือวันเกิดปื้มนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับ ไปกัน ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไปกัน Go!
หาไข่ค่ะหาไข่
เอาแต่มือถือพ่ออย่างเดียวพอลูก เร็วเร็วเร็วเราประตูก่อนมาเร็ว นี่มา
ถือไว้แบบนี้ก่อน
Happy birthday เร็วช้านะ Happy birthday มัน2 ปีแล้วนะ
ไว้เหมือนตู้เย็น
เออ
เหมือนตู้เย็น
ครบยัง
Happy birthday to you Happy birthday to you
น้องเข้าไปเร็ว น้องเข้าไป
เออไม่ละ
ยังไม่จบเหรอ
เอาจบแล้ว Happy birthday
เอามือ ขอพรก่อนแล้ว
ขอพรก่อน
เปิ้มขอพรก่อน
อ้าว เดี๋ยวไปซื้อให้ที่เซเว่นเอาพรกี่ซองดีลูก
อ้าวบัตรบัตรนะ
อย่าไป
ทำไมไม่
มันจะดับแม่เนี่ย
เนื่องจากวันนี้วันเกิดของนาง เราได้พามาซื้อของ ดูของเล่นที่อยากได้ ว่าหายไปไหนแล้ว โตขนาดนี้แล้วยังจะเล่นอีกอ่ะคิดดู โอ๊ย ก็ดีใจไปนะครับ เดี๋ยวเองนะคะ <laughs> จ่ายเองปื้มจ่ายเอง นี่นะคะ เราก็วนมาร้านหนังสืออีกเจอเรื่องหนึ่งอยากได้มาก Fantastic Beasts นะคะ Harry Potter ภาคแยกนะคะ เราก็เลยซื้อมาอ่านเนาะ โอเค แล้วตอนนี้แม่กำลังไปจ่ายตังค์ให้อยู่ เราก็เลยนั่งรอนะคะ เกี่ยวอะไรกับเขาก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็อยากได้
เขาเรียกว่าผลพลอยได้เหรอ
เออ แค่เห็นคนที่เผลอไปแล้ว
หรอ
เฮ้ย เอาดีๆ 3 2 1
คุณเคยเห็นคนที่เคย คุณเคยเห็นหน คุณเคยเห็นขน เอาดีๆ คุณเคยเห็นหน เนี่ย ลิ้นพันคุณเคยเห็นคน
ขนมาไง
What the ตอนนี้เสียปื้มเขา
อะไร
มันมีตังค์
ไม่แค่เดินดูเล่น เดี๋ยววัด
อ่ะดูสิปื้มดูอะไร
แม่บังคับ แล้วก็ให้ปุ้มมาเดินเดินตรงนี้ปุ้มดูอันนี้อ่ะ
อ๋อปื้มอยากได้อันนี้ปื้ม
ใช่
ปื้มเขาไม่ได้อยากได้อันนี้ปื้มเขาอยากได้อันนี้
ใช่ ไม่ต้อง
เขาอยากได้อันนี้โอเค ก็อันนี้นะคะก็คือของ
เอ้ยเดี๋ยวปุ้มพูดเอ๊ะ
นั่นแหละอ่ะให้ปื้มพูด
ออกไป
ไม่เอานั่งมา
ให้พี่ปาดอยู่ด้วยสิปื้มเดี๋ยวโดน
จะดูมุมกล้องนะครับนี่คือ เป็นปืนจาก
แล้วก็อันนี้ของปื้ม
หยุด
โอ๊ยสะอึก
นี่คือปืนจากเกม Jailbreak ในเกม Roblox นะสรุป Jailbreak สีลูก
และนี่คือของของเรา
เฮ้ยทีละคนนี้
ไม่
เราจะมาแกะกันเลยนะ
อันนี้
เพราะว่ากล่องแค่นี้มันจะบรรจุสองอันเลยวะ
To find them โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษ
ปื้มคิดว่า คิดว่าในกล่องนี้น่าจะมีแค่หนึ่งปืน เพราะว่าดูดิกล่องเล็กแค่นี้ น่าจะมีแค่หนึ่งปืนแหละมั้ง นี่ลูกกระสุน แล้วก็เขาบอกในกล่องว่ามันมีโค้ดด้วยนะ โค้ดใส่ในเกม Jailbreak
สวยมากอะไรเนี่ย
นี่ไงโค้ด เราไม่ดูโค้ดเราไม่ดูโค้ดโอเคไกลพอ <laughs> นี่นะ เราไม่ดู
โอ้
อ้าว ทุกคน แต่ เฮ้ย
โอ้ย
น่ารำคาญ
ไปแล้ว
และนี่ก็เฮ้ยมาถ่ายกันหน่อยดิและนี่ก็คือปืนของเรานั่นเองวู้ มันมีสองปืนนี่หว่า ก็นึกว่ามีปืนเดียวตอนนั้นไปถามพี่เขาตรงพนักงานก็นึก แล้วพี่เขาเหมือนแบบเหมือนไม่รู้ว่าเหมือนเห็นตามกล่องอะก็แบบเออน่าจะใช่แหละน่าจะมีสองปืน
นี่เรากินกันเนื้อ
ตอนแรก เฮ้ย นี่
อุ้ย
ชักแล้วก็ยิง แล้วก็ยิง มีลูกกระสุนด้วยนะคะ
อย่างโชว์แล้ว
โอ้ย เย่ แย่งซีนตลอดเลยแต่นี่ก็คือปืนสองคู่เฮ้ยเท่เหมือนกันนะนี่ อวดกันเลยทีเดียว ไม่ชอบอ่ะนะ มันไม่มีอย่างอื่นทำได้แล้วหรอ ตอนแรกนึกว่ากล่องแค่นี้บรรจุได้สองปืนก็นึกว่า มันจะแบบแค่ว่าแบบมีแค่หนึ่งปืนนะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันโอ๊ย และนี่นะครับก็คือหนังสือ ตึงดื้อของเราครอบครัวตึงดื้อไอตอนเนี้ยคืออยากอ่านตั้งนานแล้วแหละตอนนี้นะครับ
นี่คือการทดลองปืนนะคะว่าอุ้ย ปืนมันแรงขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราจะ
ไม่ เคยเห็นแบบคาวบอยไหมตึงตึงตึง อุ้ยลูกปาก ใส่แว่นแล้ว ลืมชักปืน ก็ได้เล่นกันอย่างเมามันโดยที่ลืมว่าตัวเองกำลังอัดคลิปอยู่นะครับ นั้นไปกันเลยครับ
ลืม
ไอโซทิน ตายของเจ้าโอหัง
ราก
วันเสาร์อาทิตย์วันนี้วันจันทร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่เด็กจริงก็เข้ามา พูดไม่เป็นหรอ
โอเค แม่หลบไปสิ
เอาสลัวไว้ไหน
แน่จริงก็เข้ามาโอหัง
พี่ขอเลข39หน่อยมีไหม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอให้ พี่ปื้มมีความสุขนะคะ หยุด
อ้ำ
Happy birthday พี่ปื้ม
เพลงอ่ะ
ไม่มีมือ
หายแล้วมีความสุขใช่เปล่าอ่ะมีความสุขมากๆนะคะ
มากๆนะคะ
ยิ้มหวาน เพลินบ้าง มีความสุขมาก
มีความสุขมาก
ๆ บ๊ายบาย เพลินเพลงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแม่ต้องกดค้างตรงนี้แล้วเลขมันจะเดิน
กดผิดอันนะ
เอาขอโทษ พูดไปเลยเนี่ย กดอยู่นะกดอยู่ในสีเขียวนะสุขสันต์วันเกิดนะปื้ม เปิ้ม เปิ้ม ไม่พูดกับแม่เขาฟังอย่างเดียว เขาฟังอย่างเดียวแต่เขาพูดเหรอให้เขา แม่พูดให้จบให้พูดจบไปเลยน้องเปิ้ม สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ครับ
ย่ากับอากงให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
ครับ
ให้เป็นเจ้าคนนายคนเหมือนเตี่ยเหมือนแม่นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
มันคุยกันอยู่เลยดู คือความเสี่ยงนะจ๊ะ น่ารักอ่ะ ย่า ขอบคุณย่าด้วยปื้ม
ขอบคุณมากครับย่า
อากงด้วยป้าอ๋อยด้วย
อากงด้วยป้าอ๋อยด้วย
พี่ปั้นด้วย
มีหลายคนมาก ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you ลองดีดิ